โคนิจิวะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hyuzu ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ comp Golden Ox นะครับ ซึ่งตอนนี้ patch ล่าสุดนะครับ Golden Ox ก็ได้มีการปรับแล้วนะครับ ในเรื่องของอัตราการ drop เงินนะครับ ซึ่งถ้าเป็น หก Golden Ox ตอนนี้เนี่ยครับอัตราการ drop ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะ มาดู comp กันนะครับว่า comp ที่ผมเล่นกับ Golden Ox เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่จริงคูโบโกะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่เป็นตัวของมาเดไคเซอร์นะ มันจะได้ทั้งบุยเซอร์แล้วก็เท็กชี่นะครับ ส่วนเวนผมจะเอามาใช้ตอนต้นเกมนะครับ ถือของรอของตัวอเฟริออนนะ เพราะว่าเวนมันก็ถือได้นะครับ แล้วก็ช่วง late game ก็ค่อยขายเวนไปนะครับ หรือตอนที่เราได้อเฟมาก็ขายเวนทิ้งไปนะครับ อ่ะส่วนไอเทมอเฟริออนนะ อันนี้เป็นคลิปที่ผมดองเอาไว้นะครับ ที่จริงเนี่ยเท่าที่เล่นมานะครับ ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นสองกุนซูนะครับ แล้วก็อีกอันเนี่ยผมจะใช้เป็นลาดวิปเปอร์นะครับ ธนูเจาะเกาะ หรือว่าแบบพวกอะไรก็ได้นะครับที่แบบลดเกาะหรือพวกการ์ดเบเกอร์ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่แบบมันตีแทงเข้านะครับ เพราะว่าเอ่อโดยปกติแล้วฟิลิออสมันเน้นตีนะทุกคน ฉะนั้นดาบกี้ผมว่าไม่ มันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าแบบเรา skill ทีเดียวอะ่ะ แล้วก็ตียาวๆนะครับ augment แรกผมก็น่าจะเลือกเป็นอันนี้นะครับเพสโบนะ อันกลางเพราะว่าถ้าเราจะเล่น Golden Ox เนี่ยต้องมีอะไรที่มันให้เงินเรานิดนึงนะครับ แต่ว่าที่จริงนะครับห้องแบบนี้มันไม่น่าเล่นเลย เพราะว่าห้องมันจนนะครับทุกคน เราจะหาเงินมาอัพต้นไม้นี่ค่อนข้างจะลำบากเลย แล้วก็ถ้าไม่มีตาหรือว่าไม่มี augment Golden Ox เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นห้องปูอ่ะก็เล่นได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมมีคลิปมาให้ดูนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าอฟิลิออสมันเน้นตีนะครับ ก็ใส่เป็นของประมาณนั้นน่ะ ผมว่าถ้าที่ผมเล่นมานี่ดูโอเคสุดแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็กดอัพเวลขึ้นเวลสี่ไปนะครับ แต่ไม่มีเงินซื้อตัวนะ ก็เลยไม่ซื้อนะทุกคน เก็บตังค์เอาไว้ที่สิบ สิบบาทนะครับ แล้วก็ปล่อยแพ้ไปเลยนะครับ ถ้าชนะได้ก็ก็ดีครับ save เลือด แต่ว่าต้นเกมนี่ก็หาเงินนะ เก็บตังค์เอาไปอัพต้นไม้ครับ comp Golden Ox นะครับก็เป็น comp fast แปดนะ แล้วก็เก็บตังค์ไปนะครับทุกคน ค่อยๆอัพเวลไป คืออันนี้ผมอยู่แบบกลางๆอ่ะมันไม่เหลืออะไรให้ผมแล้วผมเลยลังเลนะไม่รู้จะหยิบอะไรดีนะ ก็หยิบเบลมานะครับ แล้วเจ้าวานก็ขึ้น shop ผมมาพอดีเลยนะครับ เพิ่ง stage เอ่อ จะจะขึ้น stage สามแล้ว เพิ่งได้ Golden Ox นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าได้มาก่อนต้นไม้เราก็ยังไม่อัพเหมือนเดิมเนาะ โอเค แล้วก็มีตัวไหนแบบแพงๆช่วยเราแบกได้แล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับ แต่เกมนี้ผมน่าจะไม่เจอเวนเลยหรือเปล่า <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับ เนี่ยผมก็ซื้อตัวของดาวินมานะครับ ยังไงก็แบบต้องทำให้บอร์ดแข็งหน่อยนะครับ พยายาม save เลือดไว้ เดี๋ยวถึงเวลแปดเราจะตายก่อนนะครับ โอเค ยังไม่ได้กุนซูเลย แล้วได้มาเป็นเกฟครับ ก็บางคนเนี่ยจะมีความยึดติดว่าต้องใช้ตัว golden ox นะครับในการฆ่า มันถึงจะ drop ตังค์นะครับ อันนั้นก็ใช่ แต่ว่าต้นเกมอ่ะทุกคน golden ox มันมันกากอะตัวแบกจริงๆมันอยู่ที่ อเฟริออสเว้ย ฉะนั้นเราปล่อยเลยก็ได้ครับ ให้ตัวอื่นแบกไว้ก่อน พยายาม save เลือดไว้ อันนี้ก็น่าจะหา augment เกี่ยวกับการเงินนะครับ น่าจะหยิบอันแรกนะ ผมอยากได้ตังค์อ่ะ เออ เราต้องรวยนะครับ ต้นเกมก็หาตัวแบกไปก่อนนะทุกคน พยายาม save เลือด เราจะใช้ Golden Ox เป็นหลักจริงๆเนี่ยก็ตอนที่ได้อาเฟนะครับ หรือไม่ก็ขึ้น Golden Ox หกนะ เพราะนั้นน่ะจะมีอัตราที่ drop เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โห แล้วตัวผมแบบกระจอกจัดเลย <laughs> บุยเซอร์ทั้งนั้นน่ะ ยังมีแต่ก้อนเนื้อนะครับ นี่ผมก็ทำเป็นดาบคีปไปก่อนนะครับ เพราะว่าแบบมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะไอเทมมันมาแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้นไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าแต่ละเกมแล้วก็ได้ไอเทมไม่เหมือนกันนะ ก็ตามสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยไปเลยนะครับ แพ้หรือชนะก็ตามสภาพเลยแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับสำหรับการอัพต้นไม้นะ ถ้าอัพไปแล้วหรือใช้เงินไปแล้วนะครับ พยายามใช้ให้มันครบนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพอขึ้น stage ใหม่หรือรอบใหม่เนี่ย รอบใหม่นะครับ มันจะรีนะ ถ้าเราใช้ไม่ครบอ่ะ ฉะนั้นมันจะไม่คุ้มนะครับ ก็พยายามคำนวณการเงินเอาไว้ดีๆนิดหนึ่งนะครับ ก็พยายามอย่าให้มันต่ำกว่าห้าสิบนะครับ ต้นเกมนะ เพราะเรายังต้องแบบเอาเงินแบบไปโลตัวละครหรือขึ้นเวลนะทุกคน พยายามเก็บดอกเบี้ยให้ได้นะครับ ทีมผมเป็นบริเซอร์ มันก็ไม่มี damage นะครับ ก็น่าจะแพ้ยาวเลย แล้วมาในรอบวงนะครับ ผมเห็นอาเฟริออสนะ แต่ใจจริงอะอยากได้ธนูเว้ย ลังเลแต่ว่านะครับ เอาตัวดีกว่า คือผมอยากได้ธนูมาทำกุนซูนะ ก็คงต้องไปวัดดวงกับรอบคีปนะครับ อันนี้ก็โชคดี เพราะว่าเรา เอ่อ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ โอ้โห โชคดีหรือโชคร้ายดีนะครับ โอเค ผมก็อัพต้นไม้มาเป็น ยี่สิบแล้วนะครับ ก็วางอาเฟริออสไปนะครับ ขึ้นเป็น สี่ golden ox นะครับ ของก็ไม่มีเลยนะครับ ก็น่าจะแพ้อยู่นะครับ ต้องรอของอาเฟริออสมาก่อนนะ น่าจะพลิกได้ตอนนั้นนะครับ ก็แตกไปตามระบบจนเข้ารอบ creep เลยนะครับ ก็ต้องมาหวัง item แล้วว่า creep มันจะ drop มาเป็นธนูให้ผมหรือเปล่านะครับ เพราะว่า item สำคัญจริงๆนะครับสำหรับอาเฟเนี่ยก็คือกุนซูนะ กุนซูเนี่ยต้องมีนะครับ อย่างน้อยชิ้นหนึ่ง แต่ถ้ามีสองชิ้นก็จะดีมากเลย โอเคครับ ต้นไม้ผมอัพมาเป็นยี่สิบสี่แล้วนะครับ การคำนวณก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่เอาตัวเลขจากต้นไม้นะครับ บวกเข้าไปกับห้าสิบนะครับ ก็คือเงินที่เรามี โอเคแล้วผมได้ธนูมานะครับ เราจะวางมาเป็นสองดาวแล้วนะ ก็ได้กุนซูมาให้ตัวของอาเฟนะครับ อ๋อแล้วผมได้อันนี้มาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เหลือแค่เวียโก้ตัวเดียวนะครับ ลงเป็นซาย่านะ ให้ติด อ่า มาร์คแมนนะครับ คู่กับอาเฟริอาเฟริออนนะ ที่จริงเนี่ยผมอยากลงเลียวน่านะครับ มันจะได้เป็นแวนการ์ดนะครับ แต่ว่าผมน่าจะรอเลียวน่าสองดาวก่อนนะครับ แล้วค่อยลงนะ ตอนนี้การเงินเราก็ต้องบอกว่ามันก็เสียนะครับ เสียอีคอนแต่ว่านะ พยายาม save เลือดเอาไว้นะทุกคน ถ้าเสียเลือดเยอะกว่านี้นี่ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงแบบหก golden ox นะ ถึงเวลาที่ต้องใช้ตังก็ต้องใช้นะครับ แต่ว่าก็อย่าใช้เกินประมาณแบบสามสิบ ยี่สิบนะครับ เดี๋ยวมันจะกลับมายากนะทุกคน โอเค แล้วบอร์ดคนนี้ผมว่าผมพอชนะได้อยู่นะครับ ถือว่า save เลือดให้เรา ชนะหรือเปล่าเนี่ยชนะโดนเซตตบหมดหรือเปล่าเนี่ย คืออาเฟผมต้องสองดาวนะครับ มันจะได้แบบการันตีชนะมากกว่านี้ โอ้โห โห เกือบตายนะครับ และ augment สุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่าเป็น augment ที่ พลิกชีวิตผมเลยก็ได้นะครับ มันช่วยเหลือผมไว้เยอะจริงๆ เพราะว่า เป็น Invested ครับผมกดแบบไม่ลังเลเลยนะ โอ้โห คือแบบ augment Econ ผมสามอันนะทุกคน เอา คือแบบมันมันต้องต้องได้แล้วไหมอะขนาดเนี้ย แอนนี่สองดาวเลยครับ แต่ว่า เฟริออสผมมันยังไม่เจอเพิ่มเลยอะ ได้มาจากรอบวงตัวเดียวแล้วก็ไม่เจอเลยนะครับ โอ้โห เซ็งจัด โอเคผมก็โลไปนะครับ ให้ครบต้นไม้นะ เราเจอเรียวน่ามากลายเป็นสองดาวนะครับ แล้วก็แอนนี่อีกตัวนะครับ ที่จริงเนี่ยตอนนี้ผมควรจะเปลี่ยนแล้วนะ เอา ตัวของเรียวน่าลงไปแทนคูโบโกะก็ได้นะครับ เพราะว่าเรียวน่าเราสองดาวแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละผม ยังเสพติดกับวิเซอร์สี่อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเจอเวียโก้ตอนไหนนะครับ ถ้าไม่มีตาเนี่ยมันจะลำบากตรงนี้เลยครับ ที่เราต้องมาหาตัวของเวียโก้นะครับให้เจอ เพราะพี่ชายเป็นตัวห้าบาทนะครับ แล้วบอร์ดนี้ก็ดูเหมือนจะไม่รอดนะครับ หรือเปล่า ไม่น่ารอด หรือรอด แล้วรอดเฉยอะทุกคน <laughs> โอ้โห แอนนี่เสกหมีมาต่อยหน้า แล้วเปิดมาอีกรอบหนึ่งเจอเวียโก้มาเลยแบบไม่ต้องโลนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมตั้งเป็นหก Golden Ox ได้แล้วนะครับ สวยงามเลย แต่ก็น่าจะเอาตัวของซาย่าออกไปก่อนนะครับ พอขึ้นเก้าแล้วค่อยลงซาย่านะ บอร์ดเราเนี่ยมันจะ cap ที่เลเวลเก้านะครับ ถ้าขึ้นสิบได้ก็ขึ้นนะ แต่ว่าผมเนี่ย จะติดในเรื่องของการแบบอยู่เก้าแล้วก็ roll ให้ตัวสี่บาทมันเป็นสามดาวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นสิบเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะ ก็เล่นแบบนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร เวลเก้าก็ทำห้าบาทสามดาวได้นะครับ ถ้าดวงดีนะ อันนี้ผมทำเป็นหมัดคีให้เวียโก้ใส่ไปเลยนะครับ จะได้ช่วยทำ damage เนาะ โอเค แล้วตอนนี้ก็น่าจะชนะได้แล้วนะครับ แต่อาเฟผมแม่งยังไม่เจอเพิ่มสักตัวเลยเว้ย คือแบบอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ มันคนเล่นก็ไม่มีอ่ะ เจอตัวเดียวจากรอบวงแล้วก็ไม่เจอเลย มาในรอบวงนี้ผมก็ น่าจะหยิบพวกแบบเอ่อ item tank นะครับ ไปทำของให้ ตัวแท้งเรานะครับ หรือเปล่า ผมหยิบดาบนะครับ <laughs> อ๋อผมลืมเลยครับเฟนออฟผมยัง item ไม่ครบเนาะ อ๋อตอนนี้ได้ดาบแดงเลยนะครับ พอดีว่ารอบเมื่อกี้ เราฆ่าตัวละครฮีโร่เขาแล้วแบบมัน drop ดาบมาให้ผมอีกอันนะ เพราะว่าหก Golden Ox นะครับมันจะมีโอกาส drop ชิ้นส่วน item ตอนที่เราฆ่าอยู่ติดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับโอกาส drop ชิ้นส่วน item ผมก็ มันก็โอเคอยู่นะ โอเครอบคีปรอบนี้ก็โอ้โหได้ตังค์มาเอาเรื่องอ่ะ เนี่ยรวยเลย และแอนนี่มาเพิ่มอีกตัวแล้วนะครับ ผมไม่น่าจะเก็บแซกนะครับเพราะว่า ผมขึ้นเก้าแล้วก็น่าจะลงเป็นซาย่านะครับ โอเคแล้วผมก็หยิบมาเป็นเอ่อมานานะครับมาทำ buff ฟ้าให้แอนนี่นะ แอนนี่จะใช้ในเรื่องของแบบมานาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับจะได้ ไล่ไวๆนะ อันนี้ผมขึ้นเก้านะครับแล้วก็ลงซาย่าไปนะครับ แต่ว่าแอนนี่ผมเจอเพิ่มอีกแล้วทุกคนแอนนี่ขาดสองตัว ขาดสองตัวสามดาวเลย โอ้โห อาเฟกูยังไม่สองดาวเลยนะครับแอนนี่จะสามแล้ว ไม่เป็นไรครับน่าจะ น่าจะไหวแล้วแหละนะครับ เลือดผมเหลือยี่สิบแปดแล้วไงคือแบบโอ้โห น่ากลัวจัดนะครับ พอเราพอเราได้เป็นเป็นหก golden ox นะครับผมลืมบอกว่าต้นไม้เนี่ย ก็จะบวกไอตัวของ damage amp เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ โอ้อันนี้แตกว่ะ อาเฟผมต้องสองดาวนะครับโอเคอาเฟสองละ ตัว damage ผมแบบเพิ่งสองดาวอ่ะ อันนี้ก็ roll เลยนะครับ ผมไม่น่าจะเก็บพวกตัวห้าบาทเอาไว้นะ เพราะมันไม่มีช่องให้เราใส่นะครับ แต่นี้ผมได้คูบุโกะสองนะครับแล้วเวียโก้ผมมันแบบดาวเดียวอ่ะผมเลยเอาไปแทน ตัวของมอเตอร์ไคเซอร์เลยนะครับ แล้วขาดตัวเดียว ขาดตัวเดียวแอนนี่สามดาว โอ้โห อ่ะต้นไม้ผม stack สี่สิบสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้นี่ จบไปเนี่ยเราจะได้ตังค์มาเท่าไหร่นะครับ จาก Golden Ox หกนะ โอเคครับทุกคน drop ตังมาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันมีตัวอื่นแบบมาช่วยปิด damage นะครับ ซายาอาจจะ last shot last kill บ้างนะครับ ก็เลยจำเป็นนะครับที่เราจะต้องมีเรื่องของตานะครับ Golden Ox มาใส่ให้ ซายานะถ้ามีนะครับ ถ้าเกิดมีตาก็เอาตามาใส่ให้ซายาแล้วก็ late game เจอเวโก้ก็เอาตัวของเกฟออกไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ผมไม่น่าจะเก็บตัวของ เวโก้เพิ่มแล้วนะ เพราะมันแบบโอกาสสามมันน้อยอะ แล้วทุกคนเห็นไหมครับต้นไม้ผมไม่เต็มนะ และนี่ก็คือสูตรนะครับ นี่สูตร <laughs> พอเราฆ่าได้ก็เอามาโลนะครับ เพราะว่าเราฆ่าได้แล้วได้ตังค์นะ เนี่ยฮะผมก็อัพจนเต็มแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะโลหาตัวของแอนนี่ให้สามก่อนนะครับแล้วก็ เก็บตังค์ใหม่นะ ก็พยายามกับโฟกัสกับต้นไม้ด้วยนะทุกคน โอเคแอนนี่ผมเหลือตัวเดียวอ่ะมันจะสามแล้วอ่ะ ในรอบวงอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยมี item ที่เราใช้ได้เลยนะครับ ผมก็น่าจะเยี่ยมเอ้ยหยิบมาเป็นตัวของ คิว เอส นะครับมาใส่ให้ เวียโก้หน่อยนะ โอเค แม่งเลย แล้วแอนนี่สามดาวแบบไม่ต้อง roll เพิ่มครับโอ้โห แบบนี้ ผมถอดของจากเวียโก้มาใส่ให้แอนนี่เลยนะครับเอาหมัดคีไปเลย น่าจะต้องเก็บตังค์ยาวๆเลยนะครับมันจะได้ เอ่อเอามาอัพต้นไม้นะทุกคน แค่นี้ผมก็ว่าต้นไม้ผมนี้เติบโตเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ถ้าใครเคยเก็บ stack ต้นไม้ถึงเท่าไหร่บ้างนะครับก็เม้นบอกผมได้นะ แล้วก็ผมอยากรู้อย่างหนึ่งก็คือ ไอตัว damage ที่ต้นไม้คูณให้อะมันแบบ มันคูณยังไงอ่ะเออผมอยากรู้นะครับถ้าใครมีข้อมูลก็ เม้นบอกกันได้นะ โหและแอนนี่เราแบบ ระเบิดอย่างแรงนะครับไม่ต้องเสกมงเสกหนีแล้วนะครับ สามดาวนี่ระเบิดทีเดียวก็บอร์ดเขาก็พังแล้วนะ อือหือแต่ว่าอาเฟลิออสผมก็ damage ก็ใกล้เคียงอยู่นะ แอนนี่ไม่สามเนี่ยก็ยังมีโอกาสชนะอยู่นะครับบอร์ดเรามันค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้าเฟลิออสผมสองอ่ะ มันหนึ่งดาวมานานไงเลยโดนกดเลือดเอาเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีใครเอาเราลงแล้วนะ เพราะแอนนี่เราสามไปแล้วอ่ะ เรียบร้อยครับ แต่คนนี้นี่เลือดเยอะเอาเรื่องเลยนะครับ ผมน่าจะเหลืออีกชีวิตหนึ่งนะครับ น่าจะเหลือนะ แล้วผมจะบอกว่าผมดวงดีเอาเรื่องนะครับผมแบบโลนิดโลหน่อยเจอแบบรัวๆเลยนะครับตอนนี้ อาเฟผมก็ขาดเอ้าขาดตัวเดียวนะครับ ขาดตัวเดียวเอาเฟลิออส สามนะ โลไปเลยนะครับเพื่อจะได้อัพต้นไม้เราด้วยนะครับ ดูดิทุกคนตอนนี้ผมแบบ รวยจัดเลยครับ เกมผมก็ซื้อเรียวน่ากับซาย่ามาด้วยนะ เค stack ต้นไม้เราก็เต็มแล้วนะครับ ผมน่าจะเก็บตังค์ต่อเลยหรือเปล่าหรือว่า อาจจะโลให้มันฮิตเลย ไม่รู้ครับมารอดูนะ โอ้โหแล้วคือแบบ ได้ตังค์มาแบบเอาเรื่องอยู่นะครับ มันค่อยๆเอ่อ drop ตังค์ลงให้เรามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คูณ damage มาแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อาเฟผมมีดาบแดงด้วยไงมันเลยแบบ คูณ damage เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โอเคผม roll เลย ผม roll เลยผมไม่รอแล้วอ่ะ โอเคเรียวหน้าผมสองดาวแล้ว สองดาวสองตัวอ่ะอาเฟสามครับ อันนี้ผมใช้ dupe นะครับ dupe ตัวของจาวานแล้วก็ ขายนะครับมาซื้ออาเฟนะ เพราะเรามี dupe สามอันเลยนะครับเมื่อกี้ ตอนแรกผมว่าจะทำจาวานสามแหละแต่ตอนนี้ก็ช่างเลยครับ ไม่มีประโยชน์แล้ว โอ้โห ผมขายเรียวหน้าไปรอบหนึ่งด้วยนะครับทุกคน ที่จริงมีเรียวหน้าสองดาวสองตัวแล้วนะครับ ผมขายไปตัวหนึ่งนะ ตอนแรกคิดว่ามันทำไม่ได้นะครับน่าจะทำได้ตัวเดียวแต่ว่า เออคนมันรวยอะแต่ว่า เอ๊ เขาก็มีนี่ครับเป็นเวกสามดาวนะครับ แต่ว่าเรามีสองตัวดิทำไงได้อะ แล้วเหลือผมกับที่หนึ่งครับ แต่เขาไม่น่าจะไหวกับเราแล้วนะครับ ยิ่งผมเล่นต้นไม้ผมมันก็ยิ่งแบบยิ่งแรงอะ ในรอบวงผมหยิบมาเป็นบัฟแดงนะครับที่จริง หยิบโชจินมาน่าจะคุ้มกว่านะครับเอาไปใส่ให้ตัวของ เอ่อ อะไรนะแอนนี่นะครับแต่ผมลืมคิดไง แล้วเขาวางเซนจูนี่ไว้ฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อจะมาตันอาเฟผมนะครับแต่ว่าฝั่งขวาก็มีแอนนี่เหมือนเดิมนะครับเพราะรอบก่อนเขามาวางฝั่งขวานะครับ แอนนี่โดนตันแต่ว่าฝั่งซ้ายก็ยังมีอาเฟนะครับคราวนี้ก็แบบมีสองฝั่งอ่ะ ก็ลองแยกร่างเซนจูนี่ดูนะครับ ผมโลเลยนะตอนนี้ สายยาขาดตัวเดียวนะครับและสายยาสามดาวไปอีกตัวครับ โอ้โห งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าสี่บาทสามดาวทั้งบอร์ดนะครับ อันนี้ต้นไม้ผมก็ไม่ครบอีกแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าเราจะใช้สูตรเดิมนะครับก็คือ รอให้ไอ้พวกนี้นะครับหาตังค์ให้เราแล้วเราก็ เอามา roll นะครับ roll มันจะได้คุ้มกว่านะทุกคนเพราะว่า stack เนี่ย เอ่อ roll ทีละสองบาทนะครับแต่ว่าจะได้สี่ stack เหมือนกับกดขึ้นเวลเลยเนาะ โอเคเอาเลียวหน้าโผล่มาอีกตัวใน shop แบบไม่ต้อง roll นะครับ แล้วยังไงเหลือเลียวหน้าอีกตัวเดียวนะครับ แล้วทีมนู้นก็เหมือนจะเหลือชีวิตเดียวแล้วด้วยผมก็ มาดูกันนะครับว่ามันจะฮิตอีกตัวหรือเปล่านะครับ คือแบบสี่บาทสามดาวทั้งบอร์ดเลยทุกคนรวยจัดๆเนี่ยครับ ต้นไม้ผมก็น่าจะสูงสุดที่หกสิบเนี่ยแหละนะครับ โหดูมันบวก <laughs> มันบวก damage ดิทุกคน หนึ่งร้อยอ่ะ มาครับมีเงินอยู่แค่สิบเจ็ดมาโลหา ยังไงเลียวหน้าแล้วเลียวหน้าสามดาวครับ โอ้สามดาวทั้งบอร์ด สี่บาทสามดาวทั้งบอร์ดแบบนี้ <laughs> โอ้โหแล้วได้โชจินนะครับไม่ไม่คิดอะไรแล้วนะครับ ผมก็ใส่โชจินให้ซาย่าเลยนะครับอยากให้ พวกตัวสามดาวผมมีของด้วยกันทั้งหมดนะ คือแบบมันรวยอ่ะทุกคน มันฆ่าแล้ว drop ตังค์ผมก็เอาตังค์มา roll นะครับแล้วก็อัพต้นไม้ไปในตัวนะ แบบนี้ก็รอดยากนะครับ จี จี เลยเกมนี้ และทีมนู้นเขาก็ไม่ออกด้วยนะครับ เขาก็อยู่ดูผมนะครับว่าผมจะฮิตหรือเปล่านะครับ โอเคก็ ใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะ เกมนี้ก็แบบ ต้นเกมโดนหนักเอาเรื่องนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าใครอยากดูคอมไหนหรือว่า อยากดู อะไรเป็นแนวทางนะครับก็เม้นบอกได้ผมจะแบบไปศึกษาดูนะครับ ประมาณนี้ฮะ หก Golden Ox นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย